สวัสดีค่ะ ดิฉันปุญญพรทาทอง ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาชำนาญการ รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมบ้านน้องนักเรียนนะคะ ที่เราได้ปรับปรุงสร้างบ้านให้กับน้องนะคะ ซึ่งนำโดยท่านนายกเงินเอกลาภนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมค่ะ และท่านผู้ใหญ่เยาวลักษณ์กลุ่มสูงเนิน ท่านผู้ใหญ่หมู่สองบ้านตาเมาตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะค่ะ และวันนี้ก็มีคุณยายเพียรรักยิ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคุณยายของน้องนักเรียนนะคะค่ะ ที่นั่งทางด้านนู้นนะคะ คุณยายนะคะ <laughs> ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากในส่วนของคณะทำงานลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาในเขตพื้นที่ตำบลตาตุมของเรานะคะ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้ร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรมตาตุมรัน สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่หนึ่ง เดินวิ่งไปด้วยกันแบ่งกันแบ่งปันเพื่อน้องนะคะ เพื่อระดมทุนเข้ากองทุนช่วยเหลือเด็กและเยาวชนตำบลตาตุมนะคะ เพื่อนำมาสร้างบ้านปรับปรุงสร้างบ้านให้กับน้องนักเรียนของเราจำนวนสองหลังด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ออกพื้นที่มาที่หมู่สองนะคะ หลังหลังแรกนะคะ ที่บ้านตาเมาของเราเนาะ ซึ่งในการจัดกิจกรรมตาตุมรัน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ทางท่านนายกทางท่านผู้ใหญ่ก็ได้ไปร่วมกิจกรรมใช่ไหมคะ บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ได้ได้ร่วมวิ่งไหมคะ ค่ะ
ก็ดีใจนะคะที่ทางหน่วยงานนะคะได้จัดโครงการที่ดีๆขึ้นนะคะในชุมชนตาตุ่มนะคะก็ได้ไปร่วมงานนะคะก็สำหรับพี่น้องในชุมชนนะคะร่วมกันดีมากนะคะด้วยแรงใจแรงเชียร์ทุกอย่างนะคะก็มาจากพี่น้องในชุมชนตำบลตาตุ่มนะคะก็ได้ไปร่วมกันก็สนุกสนานนะคะแล้วก็ได้บุญนะคะได้ให้เด็กนักเรียนนะคะทุกอย่างเลยนะคะก็อบอุ่นจริงๆนะคะ
แล้วท่านนายกล่ะคะ วันนั้นวิ่งกี่กิโลคะ
ครับก็เป็นกิจกรรมกิจกรรมแรกนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลของเราได้จัดขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งเนื่องจากหนึ่งนะครับได้ให้พี่น้องนะครับได้ออกกำลังกายนะครับสองก็เป็นการรวมทุนนะครับเพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนนะครับที่ประสบปัญหาในเรื่องที่อยู่อาศัยและก็เรื่องทุนการศึกษานะครับก็เป็นกิจกรรมที่ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมของเรา แล้วก็โดยเฉพาะ ทาง กองการศึกษานะครับที่เป็นหลักในการจัดกิจกรรมในวันนั้นก็ประสบผลสำเร็จไปด้วยดีนะครับซึ่งผมเองนะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ร่วมทุนนะครับให้กับ น้องๆที่กำลังเรียนแล้วก็ประสบปัญหาในเรื่องทุนการศึกษานะครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายกค่ะ ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนั้นนะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนถ้าทุกภาคส่วนนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของผู้นำชุมชนของเรานะคะ ไม่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในวันนั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้ และบ้านหลังนี้ก็คงจะไม่มีโอกาสได้ปรับปรุงสร้างบ้านให้กับน้องๆนักเรียนของเรานะคะ ในส่วนนี้เองนะคะ เราก็ ต้องบอกว่าในส่วนของคณะทำงานลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาในพื้นที่ตำบลตาตุมของเรานะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิสุพรรณิมิตรแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ เพื่อที่จะ มาร่วมเป็นทุนสนับสนุนปรับปรุงสร้างบ้านให้กับน้องๆนักเรียนในครั้งนี้ด้วยนะคะท่านนายกคะค่ะและในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนถามท่านนายกนะคะ ในส่วนของ นโยบายด้านการศึกษาในเขตพื้นที่ตำบลตาตุมของเรานะคะ ในส่วนนี้ท่านนายกวางแผนในด้านนโยบายด้านการศึกษาให้กับน้องๆเด็กๆเยาวชนของเราอย่างไรบ้างคะท่านนายกคะ
ครับในด้านการศึกษานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมของเรานะครับได้ มองเห็นเนื่องจากเด็กนักเรียนของเรานั้น มีทั้งเด็กที่ ตั้งใจเรียนและก็ ขาดในเรื่อง ทุนในการศึกษาเพราะฉะนั้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมของเรานะครับผมก็มีนโยบายที่จะ ช่วยเหลือในด้านทุนการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายสุดท้ายก็คือระดับอุดมศึกษานะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมของเรานะครับได้ เล็งเห็นความสำคัญในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือในระดับบุคลากรลูกหลานของเรานะครับให้มีความ เป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็มีการศึกษาในระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาช่วยพัฒนา ชุมชนตำบลของเราครับผม
ค่ะเยี่ยมเลยค่ะท่านนายกคะขอบพระคุณมากค่ะในส่วนนี้นะคะทางท่านนายกเองนะคะก็มีนโยบายในเรื่องของทุนการศึกษาซึ่งถือว่าสำคัญมากนะคะที่จะให้น้องๆสามารถที่จะ อยู่ในระบบการศึกษาจนเขาจบการศึกษาและสามารถที่จะประกอบอาชีพเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูแลครอบครัวได้นะคะและที่สำคัญเขาสามารถที่จะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเขาได้นะคะในส่วนของชุมชนเองก็รอกลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะที่จะกลับมาพัฒนาพื้นที่ของเขานะคะท่านท่านผู้ใหญ่คะค่ะและในโอกาสนี้นะคะคุณยายเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ได้ ค่ะ ให้คุณยายได้พูดถึงความความรู้สึกนะคะที่ คณะทำงานได้มาปรับปรุงสร้างบ้านให้น้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดีใจมาก ๆ ค่ะ
อ่าก็คุณยายก็ดีใจนะคะ ดีใจแล้วก็ขอบคุณคณะทำงานของเรานะคะ ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ก็คุณยายพูดไม่เก่งนะคะ แต่ว่าอ่าก็ดูหน้าท่านแล้วคือแบบท่านท่านดีใจนะคะ ดีใจแล้วมีความสุขเนาะคุณยายค่ะ นี่คือแม่ครัวของเรานะคะอ่าที่ได้มาเยี่ยมอ่าคณะทำงานสร้างบ้านน้องๆนะคะ ก็เห็นคุณยายทำกับข้าวให้ทีมงานให้คณะทำงานที่มาช่วยกันนะคะ จนรุ่ล่วงผ่านไปด้วยดี ก็ได้บ้านหลังนี้นะคะ ออกมา ก็ ทำให้ที่อยู่อาศัยของน้องดูมั่นคงและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ท่านผู้ใหญ่คะค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะท่านท่านผู้ใหญ่ได้กล่าวขอบคุณคณะทำงานอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะ
ค่ะก็สำหรับนะคะดิฉันเองนะคะก็ ขอขอบคุณนะคะทุกหน่วยงานนะคะที่ได้สนับสนุนน้องมานะคะแล้วก็ ทางหน่วยงานก็ซื้ออุปกรณ์ให้นะคะแต่ก็ยังขาดนะคะบางส่วน ก็เลยนะคะจากชุมชนนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะถึงสำเร็จนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะทั้งหน่วยงานที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็พี่น้องในชุมชนนะคะก็รับบริจาคมานะคะก็ ท่านก็ไม่ ไม่คือให้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็คนละเล็กคนละน้อยนะคะจนสำเร็จนะคะลุล่วงด้วยดีนะคะก็ทางผู้นำนะคะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องในชุมชนนะคะแล้วก็ทุกหน่วยงานนะคะก็ทางผู้นำชุมชนรู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะที่เราร่วมด้วยช่วยกันจนสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะให้กับน้องนักเรียนนะคะให้กับน้องนักเรียนของเรานะคะได้ประสบผลสำเร็จนะคะในการเรียนนะคะเพราะว่าทางครอบครัวก็ลำบากนะคะก็เราก็เล็งเห็นเหมือนกันนะคะว่าในชุมชนของเราก็ ทางผู้นำชุมชนนะคะก็ไม่นิ่งดูดายนะคะก็มีหน่วยงานมาก็ดีใจนะคะเราก็ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนทุกอย่างนะคะให้สำเร็จจนได้หลังแบบสมบูรณ์แบบนะคะก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับพี่น้องและหน่วยงานนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะคะค่ะสุดท้ายนี้นะคะในส่วนของคณะทำงานลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาในเขตพื้นที่ตำบลตาตุมนะคะซึ่งมีท่านนายกเงินเอกลาภนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมของเรานะคะคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับคณะทำงานของเราด้วยนะคะในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่านี่คือการสร้างโอกาสที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ตำบลตาตุมของเรานะคะซึ่งโอกาสเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าทุกภาคส่วนโดยเฉพาะในส่วนภาคของภาคีเครือข่ายในพื้นที่ตำบลตาตุมของเราไม่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสิ่งเหล่านี้น้องๆเด็กเยาวชนของเรา ก็ไม่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมนะคะ ท่านผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็คุณยายนะคะ ในในส่วนนี้เราก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันในโอกาสข้างหน้าอีกต่อไปนะคะ เพื่อที่จะให้ในส่วนของเด็กและเยาวชนของเรานะคะ เขาได้มีโอกาสที่ดี และสามารถกลับมาพัฒนาชุมชน พัฒนาสังคมในพื้นที่ตำบลตาตุมของเราในอนาคตต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ